สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ฝนและน้องทะเลนะคะ ทะเลลูกสวัสดีครับหรือยัง สวัสดีครับ ค่ะวันนี้นะคะ แม่ฝนก็จะมารีวิวรถตักค่ะ รถตักนะแบบนี้คันใหญ่มากเลยดูสิ
เอา
เอาไหมครับ
เอา
แกะไหม แกะเนาะ แกะนะ แม่ฝนจะแกะแล้วนะ อืม ตรงนี้สเปซ
เนียวเนียวเนาะเนียวอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
อ้า จ๊ะเอ๋เปิดมาแล้ว คันใหญ่มาก ดูสิ อันนี้เลื่อนได้นะ เลื่อนได้แบบนี้ อันนี้ก็ นี่ไงตักนี้ นี่ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูบนนี้ประตูเปิดได้ไหม ประตูเปิดไม่ได้เหรอ เหมือนจะเปิดได้ อุ๊ย เปิดได้ ประตูเปิดได้แล้วฝั่งเนี้ย แน่นจัง เป็นว่า เปิดได้ฝั่ง ฝั่งนี้ไม่กล้าเปิด มันจะหักไหม ประตูเปิดได้ด้วย อืม ทะเลเปิดได้ไหมครับ ว้าว อ๋อ นี่นี่ นี่เราตักดินแบบนี้ได้เลย ขุดมัน ขุดมัน นี่ไง เห็นไหม ได้แล้ว อ่า เฮ้ย มันยกขึ้นได้ขนาดนี้เลยนะ บืน อ๋อ เทตรงนี้ใช่ไหม ตักแล้วก็ไปเทใช่ไหมครับ อ่า นี่ ทะเล นี่ ตักดิน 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 นี่ทะเลดูนะ นี่ไง นี่ ดินมาแล้ว นี่คือเทเหรอ ไหน เห็นไหมมีดินอยู่ข้างใน มีอย่างนี้ด้วย ไหน เลื่อนนี้ เลื่อนรถนี้ เลื่อนรถนี้ ล้อมันหมุนได้ด้วยนะ นี่ อืม ล้อมันจะเป็นเหมือนรถถังเลย อ่า เรามาตัดตรงนี้ดิ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้
อืม ไป
ถอยหลัง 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 เราจะมาเทดินตรงนี้นะ เทดิน อ๋อ มา นี่ ดินเหรอ เทตักดินแบบไหน ตักดิน นี่ เท เท เราดัน ดันขึ้นมันก็ขึ้น ดันลงมันก็ลงนี่นะ ตรงนี้นะ อ่ะ เอาดินใส่ ดินใส่ดิ อ่ะ เดี๋ยวแม่จะเทดินนะ จุ้ง นี่ก็ตักขึ้น อ่า อุ้ย เราจะตักดินใส่รถดำนะ ทะเลช่วยแม่ตักดินใส่รถดำได้ไหม ได้ไหมลูก อ่าเต็มยังทะเลดูซิเต็มยังครับ อ่าเต็มแล้วหนึ่งคัน บึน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 เร็วคันนี้เร็วเราจะตักดินใส่รถคันนี้แล้ว บึนบึน เอ้เราตักดินใส่คันนี้ก่อนสิ ดินยังไม่เต็มเลยนะเอาดินใส่ก่อนเนี่ยดินใส่ อ่า เรามาตักดินต่อตักตรงนี้ ว้าวดินเต็มเลยทะเลดูสิทรายเต็มเลยลูก อ่า ใช้รถตักนะว้าว เลดูเล เลสนใจแม่ด้วย ไม่กัด ดูดินเต็มเลยลูกดินเต็มเลยเทลงไปเทดินลงไป อืม บึน อืม จึ๊บสองคันแล้วนะทะเลช่วยแม่ตักหรือยังอ่ะลูก นี่ทะเลมาเอารถมาตักดินวู้ อืม มาแล้ว
โอ้
อ๋อเสร็จแล้วทะเล สามคัน อ่าคันนี้ตักดินใส่ไหม เร็ว มา ดินใส่เอาดินใส่ดินใส่ เลยใช้อันนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเอาดินใส่ นี่
ปีปิน
โอ้เครื่องบิน
บาย
บ้า เองใช่ไหม อ่ะ เอาดินใส่ก่อนดิ ว้าว เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เทดันไปไว้นู่นได้ไหม ดันให้แม่หน่อยเร็ว บึ้นบึ้นเลยบึ้นบึ้นเลยยืนยืนยืนเลยยืน เออบึ้นบึ้นยืนยืนยืนบึ้นบึ้นเลยบึ้นบึ้น แล้วเราก็ตักดินเต็มรถเลยนะสามคัน คันนี้ด้วยเหรอ คันนี้หนูเทไปแล้วไง เนี่ยนี่ไงคันนี้หนูเทไปแล้วแล้วเทคันนี้นะ เทดินลงไปเลยนะ เทนี้ทะเลเทแม่หน่อยเทอย่างนี้นี่ยกขึ้นยกขึ้น มาช่วยกัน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 ยกขึ้นยกขึ้น ว้าว ไหลลงไปหมดแล้ว นี่แล้วก็คันนี้ทะเลมา ช่วยแม่หน่อยเร็วช่วยแม่หน่อยเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว นี่นี่คันนี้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  อ่ะ เทดิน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 ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นอ่ะยก อ่า คันนี้ด้วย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 อ่ะ คันนี้ด้วย อ่ะยกขึ้น
กินกินเรียบ
อืมเสร็จแล้วเสร็จยังตบมือ
เดี๋ยวก็
ฮะเอาไหนอันนี้เหรอครับ เสร็จแล้ว ก็รีวิวเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับรถตักของเรานะแล้วก็ตักดินใส่รถ
เอาเอา
อ้าวใช่ไหมชอบไหมครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทะเลบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
บาย
บาย